สำหรับวันนี้นะทุกคนกำลังจะไปฉีดยานะครับ จะเจ็บไหมนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเกิดว่าไปแล้วก็จะมาอัปเดตอาการด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ยามาแล้วนะทุกคนนี่เรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะทุกคนเราก็เลยจะไปกินต้มกระดูกหมูนะฮะนี่ถ้าไม่ปรุงมันจะไม่กลิ่นหอมทุกคนยิ่งใส่ ยิ่งหอมเพราะว่าไวจะกินหมดเลยอืมพอใส่แล้วมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่งทุกคน สวัสดีนะครับผมวายอาข่าในเกาหลีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนกำลังจะไปฉีดยานะครับวันนี้พอดีว่าผมเนี่ยเป็นคนแพ้อากาศนะทุกคนอากาศหนาวอะทุกคนมันจะชอบคันอะแล้วถ้าเวลาเราเกาเนี่ยทุกคนยิ่งเกามันยิ่งคันนะแล้วก็ยิ่งตอนกลางคืนนี่นอนไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราเผลอไปเกานะทุกคนมันต้องเกาทั้งคืนอะเราต้องทนจนกว่ามันจะหายคันเองอะทุกคนถ้าถ้าไม่งั้นนี่โหอยู่ไม่ได้นะหลายๆคนก็แนะนำว่าต้องไปฉีดยานะทุกคนก็เลยจะลองไปฉีดยาดูนะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าฉีดแล้วก็หายบางคนก็บอกฉีดเข็มเดียวไม่หายนะทุกคนแต่ก็ยังไงก็จะลองไปฉีดดูนะวันทุกคนติดตามด้วยนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปไกลไหมแล้วก็จะเจ็บไหมนะทุกคนก็เดี๋ยวผมเกิดว่าไปแล้วก็จะมาอัปเดตอาการด้วยนะทุกคนว่ามันดีขึ้นไหมมันดีกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องรอดูก่อนนะวันนี้จะไปฉีดนะเพราะว่าผมเนี่ยแพ้อากาศมาเป็นหลายปีแล้วทุกคนแต่ก็ปีแรกสองปีแรกอย่างเงี้ยมันก็ทนได้นะแต่หลังๆนี่เริ่มทนไม่ได้แล้วทุกคนมันถ้ายิ่งหนาวนี่มันยิ่งคันนะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะไปฉีดยานะก็เดี๋ยวรอ คนพาไปก่อนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนระหว่างที่รอนะครับเฟิร์นก็มาถ่ายรูปเล่นนะครับนี่ไหนเฟิร์นดูรูปหน่อย บรรยากาศดีนะทุกคนวันนี้อากาศดีเลยหนาวนะแต่พอมีแดดมาก็อุ่นเลยทุกคนดู ตอนนี้ก็รออยู่นะฮะรออยู่ระหว่างที่รอก็ให้เฟิร์นถ่ายรูปเล่นนะทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ ตึกสูงมาก ดู อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นเกาหลีนะทุกคนเนี่ย ก็พอมีแดดมาปุ๊บอากาศดีเลยนะวันก่อนนะทุกคนวันศุกร์อะหิมะตกนะก็เลยเมื่อวานนี้ฟ้าครึ้มๆทั้งวันเลยนะ ระหว่างที่เรามารอนะครับนี่อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะทุกคน ก็มาตัดได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์นะทุกคนก็คือหลังจากที่เรามาคลินิกนะทุกคนมันเป็นคลินิกทั่วไปอย่างเงี้ยทุกคนก็มาฉีดยานะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะว่าเป็นอาการแพ้แบบแพ้อากาศหนาวเนี่ยทุกคนมันคันนะแล้วก็พอมาถึงคลินิกแล้วก็ให้หมอดูเนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเป็นลมพิษเนาะก็คือภาษาไทยเป็นลมพิษอ่ะก็คือมันจะเป็นอาการแพ้แบบทั่วไปอ่ะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นหนักเนี่ยทุกคนก็ลองให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลดูนะว่ามันเป็นตัวไหนเนี่ยครับบอกว่าจะมีคล้ายๆแบบว่ามีอาการแพ้หลายชนิดอ่ะทุกคนก็เหมือนแบบชนิดนู้นชนิดนี้อย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเกิดเรารักษาตรงจุดอย่างเงี้ยมันก็จะหายขาดได้อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าที่มาวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะบรรเทาได้เฉยๆนะก็คือฉีดยาปุ๊บฉีดยาไปสองเข็มนะทุกคนโดนฉีดที่ก้นนะทุกคนก้นซ้ายขวาเลยนะแล้วก็เขาสั่งยามาให้ซื้อที่ร้านขายยาทั่วไปนะตอนนี้เฟิร์นกับน้องไฮยองก็ไปซื้ออยู่นะทุกคนก็ตอนที่มาไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนนี้ฉีดยาเสร็จแล้วนะทุกคนขึ้น ไปที่คลินิกเสร็จแล้วฉีดยาเสร็จแล้วก็ให้เฟิร์นกับน้องฮยองไปซื้อยาอยู่นะทุกคนก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะก็ต้องมารอดูอีกสักวันสองวันนะว่ามันเออดีขึ้นไหมช่วยได้ดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นยังไงเนี่ยก็จะมาอัปเดตอาการให้ดูนะก็คือถ้าใครที่เป็นอาการแบบนี้ด้วยนะฮะก็ลองมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าต้องทำยังไงรักษายังไงแล้วก็หายขาดไหมอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังไงก็วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วครับผมตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ยามาแล้วนะทุกคนนี่เรากลับมาถึงเพียงดงแล้วนะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะทุกคนเราก็เลยจะไปกินต้มกระดูกหมูนะฮะนี่นี่ผมกับเฟิร์นนะทุกคนก็ได้ยามาแล้วนะหมอบอกงดกินเหล้ากินเบียร์นะทุกคนช่วงนี้ก็ต้องงดกินเหล้ากินเบียร์นะครับตอนนี้ที่เกาหลีก็ช่วงหิมะตกนะใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะทุกคนเนี่ยช่วงที่ต้นไม้เปลี่ยนสีก็สวยนะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านต้มกระดูกหมูนะครับได้กินยาสามวันนะคนขายยาบอกว่าถ้าแบบคันหนักๆเนี่ยทุกคนก็งดกินเหล้ากินเบียร์นะช่วงนี้เอ้าร้านเมื่อกี้เหรอ ใช่ใช่ร้านเมื่อกี้แหละ โอ้เดินมาเลยผิด ไม่ใช่ร้านไหนอ๋อนี่ไงร้านข้างหน้าเนี่ยก็มือแต่ถ่ายรูปคุยเนาะฉีดยาต้นก้นนะโดนฉีดสองเข็มตอนแรกไม่รู้สึกเลยนะแต่ตอนตอนนี้เริ่มรู้สึกหน่วงๆอะไรแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกินต้มกระดูกหมูกันร้านนี้ ตอนนี้เราก็มากินต้มกระดูกหมูกันนะสองคนตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยนะตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน วันนี้ต้องขอบคุณเฟิร์นนะฮะเฟิร์นพาไปฉีดยาตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบ หน่วงๆเหมือนใครใครเคยเป็นอ่ะที่แบบโดนฉีดยาแล้วมันจะรู้สึกไงเว้ยโดนฉีดสองข้างเลยนะโดนฉีดที่ก้นอ่ะโอ้โห
เอาสองข้างเลยเหรอ
ซ้ายขวาไง สองโดนโดนเออโดนฉีดสองเข็มโดนฉีดซ้ายขวาเขาเห็นว่าวัยตัวใหญ่มั้งก็เลย กลัวว่ายามัน
เข็มเดียว
คงไม่ทั่วร่างกายเขาก็เลยฉีดสองเข็ม
เหรอ
เออตอนนี้ยังไม่มีใครนะทุกคนก็คือร้านนี้อร่อยมากเลยนะนี่อันนี้กิมจิ อันนี้ผักอะไรเฟิร์นมีงาขาวด้วยนะทุกคน
มีนาเรียนหรือเปล่าหมูกองนั่นเหรอเธอ
เหรอ อ๋อไม่นาลีเหรอ หอม อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าอันนี้น่าจะเป็นถั่วเน่าอันนี้เป็นหยางพา
หอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วก็พริกส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเปล่านะทุกคนนี่ โอเคเดี๋ยวเรามากินต้มกระดูกหมูกันตอนนี้กำลังรอกระดูกหมูมาก่อนนะครับต้มกระดูกหมูมาถึงแล้วเมื่อกี้ตอนมาเสิร์ฟถ่ายไม่ทันนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายเป็นแนวนอนเนาะตอนนี้มาถ่ายเป็นแนวตั้งนะเฟิร์นนี่เล่นแต่โทรศัพท์คุยแต่โทรศัพท์ไม่กินอ่ะโอ้เฟิร์นกินหน่อยลองชิมหน่อยเร็วๆเอา อร่อยไหมเฟิร์น
ร้องอ่ะ
ร้อนเหรอ
อืม
ดูทุกคน ร้านนี้ผมแนะนำนะทุกคนถ้าใครอยากจะกินนะอยู่ซอยสี่นะซอยสี่ตรงใกล้ๆกับเนี่ยใกล้ๆกับไอ้นี่พี่ทุกคนเอาลองมาดูเนี่ย
ป้ายรถเมล์หรือเปล่าป้ายรถเมล์อยู่ไหนอ่ะ
มีป้ายรถเมล์ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ดิอร่อยมาก
มา มาชิมได้เฟิร์นพามากินนะรอบแรกกะว่าจะไม่มานะพอเฟิร์นพามานี่ บอกติดใจเลยอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะทุกคนเป็นร้านที่สองของเกาหลีนะที่ผมให้ให้เอ่อให้คะแนนเยอะที่สุดเพราะว่าร้านแรกนี่เป็นร้านที่ผมมาเกาหลีแรกๆแล้วก็อาจารย์พาไปกินนะทุกคนอยู่นู่นอยู่กุนาลีนู่น
ติดใจ ให้คะแนนเยอะ อันนั้นอยู่ เออ
อ่ะเฟิร์นลองชิมน้ำซุปหน่อยเอา
ไม่เอาร้อง
งั้นเดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ เนี่ย
ร้องว่ะ
ดูเข้มข้นนะทุกคนนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงเลยนะแต่ที่จริงเราต้องใส่งาด้วยนะทุกคน
เป่าก่อนสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองชิมแบบยังไม่ได้ใส่เลย
เป่า
อืมถ้าไม่ปรุงมันจะไม่กลิ่นหอมทุกคนนี่เราต้องใส่อันนี้
งางาขาวใช่ไหม
เป็นงาขาวป่นนะทุกคน
ใส่ให้เฟิร์นด้วยโอ้โหล้างเขาเจ๊งแล้วเธอใส่เยอะขนาดนี้
อ่ายิ่งใส่ ยิ่งหอมเพราะว่าไวจะกินหมดเลย
อืม พอแล้วเออ
ใส่ใส่นิดนึงทุกคน เดี๋ยวเจ้าของร้านด่านะรีบเออรีบใส่รีบวางดีกว่าโอเค ลองมาชิมแบบที่ใส่ไปแล้วนะ อืมพอใส่แล้วมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่งทุกคน
หอมเนาะ
อืม
กลับบ้านเราต้องไปปลูกงาดำงาขาว
อร่อยทุกคน มา เดี๋ยวให้เฟิร์นกินก่อนนะครับมา เดี๋ยวให้เฟิร์นกินนะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นรำคาญ <coughs> เดี๋ยวเฟิร์นจะรำคาญด่าแล้วเนี่ยโอเคมากินต้มกระดูกหมูกันครับ ดูเฟิร์นกินนะทุกคนกินเก่งกว่าผมอีกเนี่ยไอ้ตั้งแต่ฟันหายนี่เริ่มกินเยอะขึ้นนะทุกคน
ตั้งแต่เอาเหล็กออก
ไหนดูฟันหน่อยดิ เธอกล้ายิ้มแล้วนี่
ตีหนึ่งตีสองก็ตื่นมาเพลงอ่ะ
ดูทุกคน อันนี้นี่ผมกินไปครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมว่าต้องเบิ้ลข้าวอ่ะทุกคน ข้าวไม่พอ
เอาไหมเดี๋ยวจะสั่งให้
อืมเอาอยู่สำหรับวันนี้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะนี่ตอนนี้เราก็กลับ ใกล้จะถึงห้องแล้วทุกคนก็ก็วันนี้ไปฉีดยานะฮะค่ายาหมดไปฉีดยาไป สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ซื้อยาไป
หมื่นกว่า
หมื่นกว่านะทุกคนก็
ประมาณสามหมื่นเกือบพันพันกว่าบาท
เออสามหมื่นกว่านะฮะสามหมื่นกว่าวอนนะก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาทเองนะทุกคนก็ถือว่าถูกอยู่นะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะมาถ่ายให้ดูแค่ระหว่างที่เราไปฉีดยามาแล้วก็นี่
โอ้โห
ตอนนี้กำลังกลับห้อง
ดูดิเขาจะสร้างตึก
นี่ตอนนี้กำลังจะสร้างตึกห้องตึกใหม่นะทุกคนโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะขอบคุณทุกคนมากครับผมไป
มันโดน